ตัวนี้แต่งเรียบร้อยแล้วเราก็มาแต่งเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่ง กรีดเบาๆนะมีเศษปูนขึ้นมา มันจะทำให้บิ่นได้ให้มันอยู่ในแนวข้างล่างเดียวกันเนี่ยเราเอาแผ่นเหล็ก
อืมอันนี้แผ่นเหล็กเนาะ
อ่าเราจะดันไปข้างบนนี้ก็ได้เพราะเราจะได้แต่งปากอีกรอบหนึ่งสองฝั่งเหมือนกันนะครับเราก็หมุน
อ่าเห็นชัดไหม นะจ๊ะ
หมุนขึ้นพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ฝั่งไหนถ้ามีช่องว่างเยอะให้ไปดันอีกฝั่งหนึ่งอ่าสาเหตุอีกอันนึงที่ทำให้กระถางบิ่นคือดันหนักอยู่ฝั่งเดียวมันจะมีรอย
เนี่ย
ใบนี้ข้างนี้แยกสูงแยกแยกเยอะมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่เราก็ดันข้างนี้เพิ่มคือหลักๆคือเราต้องเอาขึ้นพร้อมกันนะครับของพี่ทำไมชอบบิ่นซ้ายก็คือว่าพี่ไปหนักขวานะครับเช็คช่องไฟตรงนี้เลยอันนี้ขึ้นแล้วนะฮะขึ้นแล้ว
เออ อืม
เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็เราก็
ค่ะ
จับ ขั้นตอนนี้สำคัญบางคนแกว่งไปท้ายไปโดนปากมันก็บิ่นได้นะครับค่อยๆเอาขึ้น
คือกระถางกับเราเนี่ยถ้ามีปัญหานี่สอบถามเรามาได้นะได้เลยเราสามารถที่จะแบ่งปันความรู้ได้เลยนะคะนะจ๊ะ
ได้เลยได้ได้ได้เลยครับได้ ได้เลยครับ อันไหนเป็นรอยแนะนำให้ซื้อป๊อกกี้อันนี้ฉีดพรม เพื่อแต่งให้มันมันเรียบนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะได้ก้นเรียบร้อยนะครับ
นี่ นี่จะเป็นก้นอย่างนี้จ้า
แล้วเรายังไม่ถอดพิมพ์นอกนะครับต้องนับไปอีกประมาณตอนเย็นก็ได้ตอนเย็นพรุ่งนี้มาถอดก็ได้ครับ
อืม อืม
ต้องถอดพิมพ์ในก่อนอ่าถ้าถอดถูกเวลาน้ำมันต้องเหลือในพิมพ์ใน อันนี้เริ่มแห้งแสดงว่าฝั่งนี้โดนแดด ถ้ามันขาวมีแต่ปูนก็คือว่าคุณผิดเวลาแล้วเกือบละ ถ้าในกรณีที่เลทเวลาไป
อืม
ถอดเร็วปากก็จะย่นเราก็ต้องมีทักษะมาแต่ง
อื
ถอดช้าก็จะทำให้บิ่น
ม
หรือว่ามีการลอยขึ้นมาในกรณีที่มันลอยขึ้นมานะอ่ามันลอยขึ้นมาปุ๊บ
อ่าฮะ
เราปกติเราดันอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าดูคลิปย้อนหลังจะรู้วิธีดันตัวนี้นะครับ
อืม
ถ้าปูนมันลอยขึ้นมาข้างใน ให้เลื่อนแผ่นเหล็กเข้าไป หมายถึงว่าให้กดปูนอยู่ข้างล่างคือเลื่อนทั้งสองฝั่งเรียบร้อยปุ๊บ
อืม
ให้กรีดแล้วก็เคาะพิมพ์ในเบาๆค่อยดันต้องเอาตัวนี้กดไว้นะครับในกรณีที่มันเด้งขึ้นมา
อือฮึ
ให้ให้หาอะไรที่เป็นเหล็กที่ยื่นออกมาถ้าเราแถมเราแถมยาวๆกว่านี้อันนี้อันนี้มันนี่อีกตัวหนึ่งสำหรับกระถางเล็กแต่ถ้าแห้งเกินไปเอาป๊อกกี้ฉีดเลี้ยงน้ำเลยครับต้องให้น้ำซึมลงไป
อือฮึ
พอน้ำซึมลงไปเคาะไปเรื่อยๆ อ่าถามว่าช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมส่วนมากก็จะได้ครับส่วนมากก็จะถอดออกได้สิบใบก็จะถอดได้สักเก้ามันก็จะมีแตกมีร้าวบ้างว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับการแห้งที่นานเกินไปมัน
อืม อืมแสดงว่าต้องทาน้ำมันให้ชุ่มๆเลย
ชุ่มไม่พอคุณต้องคุมด้วยห้ามโดนลมโดนแดดด้วย
อ
เนี่ยสำคัญ
ืม
หลายท่านเอาไปเทแล้วพรุ่งนี้มาแกะ รอดไป
อืม
บางอันก็ได้บางอันก็ไม่ได้ผมก็ผ่านจุดนั้นมาทั้งหมดไม่ต้องมาลองผิดลองถูกเหมือนผม
ใช่ใช่ใช่ อืม
ถามมาเลย ถ้าผมรู้ผมตอบหมด
ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ